เพราะพระองค์ถักทอให้ฉันได้มีชีวิต ทรงอภัยที่ฉันผิดพลั้งและพลาดไป พระองค์สอนให้ฉันเข้าใจ ในความรักพระองค์ที่มั่นคงไม่มีวันผันแปร เพราะพระองค์เปลี่ยนความอ่อนแอให้เข้มแข็ง ไม่ใช่ฉันแต่เป็นเรี่ยวแรงของพระองค์ ในความรักฉันไม่ต้องกลัว แม้จะหนักเท่าใด เชื่อว่าพระองค์จะนำให้ผ่านพ้นไป ความรักพระองค์ที่มั่นคงโอบล้อมฉันทุกเวลา และไม่มีใครเทียบกับพระองค์ที่ทรงยอมตายเพื่อฉัน ในอดีตที่ผ่านพ้นมา วันข้างหน้าที่จะพบเจอ ไม่มีสิ่งไหนจะทำให้แยกจากรักพระองค์ เพราะพระองค์เปลี่ยนความอ่อนแอให้เข้มแข็ง ไม่ใช่ฉันแต่เป็นเรี่ยวแรงของพระองค์ ในความรักฉันไม่ต้องกลัว แม้จะหนักเท่าใด เชื่อว่าพระองค์จะนำให้ผ่านพ้นไป ความรักพระองค์ที่มั่นคงโอบล้อมฉันทุกเวลา และไม่มีใครเทียบกับพระองค์ที่ทรงยอมตายเพื่อฉัน ในอดีตที่ผ่านพ้นมา วันข้างหน้าที่จะพบเจอ ไม่มีสิ่งไหนจะทำให้แยกจากรักพระองค์ ไม่มีสิ่งไหนจะทำให้แยกจากรักพระองค์ ไม่มีสิ่งไหน จะทำให้แยกจากรักพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับในรายการมานาจานใหญ่ วันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวกันในกิจการบทที่ 24 หวังว่าพี่น้องจะเตรียมพระคัมภีร์ เตรียมสมุด และเตรียมปากกาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะอ่านกิจการบทที่ 24 ด้วยกันนะครับ
กิจการบทที่ 24 เปาโลถูกฟ้องร้อง พอผ่านไปได้5 วัน อานาเนียมหาปุโรหิตจึงลงไปกับพวกผู้ใหญ่ และทนายคนหนึ่งชื่อเทอร์ทูลัส เขาทั้งหลายฟ้องเปาโลต่อหน้าผู้ว่าราชการเมือง เมื่อเรียกเปาโลเข้ามาแล้ว เทอร์ทูลัสจึงเริ่มฟ้องว่า ท่านเฟลิกซ์ที่เคารพอย่างสูง เรามีความสงบสุขอย่างยิ่งก็เพราะท่าน และชนชาตินี้มีการพัฒนา ก็เพราะท่านเห็นการไกล เรารับสิ่งเหล่านี้ในทุกด้าน และจากทุกแห่งหนด้วยความซาบซึ้งใจอย่างที่สุด แต่เพื่อไม่ให้ท่านเสียเวลามากไปกว่านี้ ข้าพเจ้าจึงขอความกรุณาจากท่าน ได้ฟังข้าพเจ้าต่ออีกสักหน่อยหนึ่ง เราพบว่าคนนี้เป็นผู้ก่อการร้าย และเป็นตัวก่อการจลาจลท่ามกลางพวกยิวในทุกที่ และเป็นผู้นำของลัทธินาซาเรต เขายังพยายามทำให้พระวิหารเป็นมลทิน เราจึงจับเขาไว้ หากท่านไต่สวนเขาด้วยตัวเอง ท่านก็จะเข้าใจเรื่องทั้งหมดที่เรากล่าวหาเขา พวกยิวก็ร่วมกล่าวหาด้วย โดยยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นความจริง เปาโลแก้คดีต่อหน้าเฟลิกซ์ เมื่อผู้ว่าราชการเมืองทำสัญญาณให้เปาโลพูด ท่านจึงเรียนว่า เนื่องจากข้าพเจ้าทราบมาว่า ท่านเป็นผู้พิพากษาของชนชาตินี้มาหลายปีแล้ว ข้าพเจ้าจึงแก้คดีของข้าพเจ้าเอง ได้ด้วยความสบายใจ ท่านสามารถสืบดูได้ว่า ตั้งแต่ข้าพเจ้าขึ้นไปนมัสการในกรุงเยรูซาเล็มนั้น ยังไม่เกิน12 วัน เขาทั้งหลายไม่เคยพบข้าพเจ้าเถียงกับใคร หรือยุยงฝูงชนให้วุ่นวาย ไม่ว่าในพระวิหาร ในธรรมศาลา หรือในเมือง เรื่องทั้งหมดที่พวกเขากำลังฟ้องข้าพเจ้านี้ เขาไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้ แต่ว่าข้าพเจ้ายอมรับอยู่เรื่องหนึ่งต่อหน้าท่าน คือข้าพเจ้ารับใช้พระเจ้า ของบรรพบุรุษของเราตามทางนั้น ซึ่งพวกเขาว่านอกรีต ข้าพเจ้าเชื่อถือทุกถ้อยคำที่เขียนในธรรมบัญญัติ และในคัมภีร์ของผู้เผยพระวจนะ ข้าพเจ้ามีความหวังในพระเจ้า ซึ่งเป็นความหวังที่พวกเขาเองก็ยอมรับ คือหวังว่าทั้งคนชอบธรรม และคนไม่ชอบธรรมจะเป็นขึ้นจากตาย เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงอุตส่าห์ประพฤติตามมโนธรรมที่ดีเสมอ ไม่ให้ผิดต่อพระเจ้าและต่อมนุษย์ หลังจากผ่านไปหลายปี ข้าพเจ้านำเงินช่วยเหลือมายังชนชาติของข้าพเจ้า และถวายเครื่องบูชา เวลานั้นพวกเขาก็พบข้าพเจ้าในพระวิหาร คือในขณะที่ข้าพเจ้าชำระตัวแล้ว และเขาไม่พบว่าข้าพเจ้าอยู่กับฝูงชนหรือก่อความวุ่นวาย แต่มียิวบางคนที่มาจากแคว้นเอเชีย ซึ่งเป็นพวกที่น่าจะมาอยู่ที่นี่ต่อหน้าท่านด้วย เพื่อฟ้องร้องหากเขามีอะไรจะกล่าวหาข้าพเจ้า หรือไม่ก็ให้พวกที่อยู่ที่นี่แจ้งความผิดที่เขาพบขณะข้าพเจ้ายืนอยู่ต่อหน้าสภายิว นอกจากข้อเดียวที่ข้าพเจ้าตะเบงเสียงขึ้น เมื่ออยู่ท่ามกลางพวกเขา ซึ่งเกี่ยวกับการเป็นขึ้นจากความตาย อันเป็นสาเหตุที่ทำให้ข้าพเจ้าถูกพิพากษาต่อหน้าท่านทั้งหลายในวันนี้ แต่เฟลิกซ์รู้เรื่องของทางนั้นเป็นอย่างดี จึงเลื่อนการพิจารณาออกไปโดยกล่าวว่า เมื่อลีเซียสนายพันลงมา ข้าพเจ้าจึงจะตัดสินคดีของพวกท่าน เฟลิกซ์จึงสั่งนายร้อยให้คุมตัวเปาโลไว้ แต่ลดหย่อนการกวดขันลงบ้าง ทั้งยังไม่ห้ามพวกพ้องของท่านมาดูแลท่าน เปาโลถูกขัง หลังจากนั้นหลายวัน เฟลิกซ์มากับภรรยาชื่อดรูซิลลา ซึ่งเป็นชาวยิว ท่านให้ไปเรียกเปาโลมา และฟังเปาโลกล่าวเรื่องความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ขณะที่เปาโลอ้างถึงความยุติธรรม ความอดกลั้นใจทางกาม และการพิพากษาซึ่งจะมาภายหน้านั้น เฟลิกซ์ก็สะดุ้งตกใจกลัว จึงกล่าวว่า วันนี้เจ้าไปได้แล้ว ถ้ามีโอกาสข้าจะเรียกเจ้ามาอีก แต่ในขณะเดียวกัน เฟลิกซ์ก็นึกในใจว่า เปาโลอาจจะให้เงินสินบนแก่ท่าน เพราะฉะนั้นท่านจึงเรียกเปาโลมาสนทนาด้วยบ่อยๆ หลังจากผ่านไป2 ปี ปอรัสซิอัสเฟทัส มารับราชการแทนเฟลิกซ์ เฟลิกซ์อยากได้ความชอบจากพวกยิว จึงทิ้งเปาโลไว้ในคุก
หวังว่าพี่น้องจะได้รับประโยชน์จากการอ่านพระคัมภีร์กิจการบทที่ 24 นะครับ พี่น้องครับพระเจ้าได้ให้โอกาสฟิลิปเจ้าเมืองคนนี้ถึง2 ปี ที่จะกลับใจใหม่ จากคำพยานของเปาโล ฟิลิปได้ยินคำพยานชีวิตบ่อยมาก แต่ก็ไม่เชื่อ ในข้อ 26 ได้บอกไว้ ฟิลิปได้ยินพระวจนะของพระเจ้า แล้วตกใจ แต่ไม่กลับใจ ซึ่งแตกต่างจาก คนยิวที่ฟังเปโตรเทศนา แล้ว กลับใจใหม่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิต ในกิจการบทที่ 2 ข้อที่ 37 เขาถามเปโตรว่า พวกเราจะต้องทำประการใด ฟังพระวจนะของพระเจ้าแล้ว บางคนตอบสนองด้วยการ ต้องการกลับใจใหม่ แต่บางคน ไม่ตอบสนองเลยเหมือนที่ ฟิลิปเป็น มีเหตุผลอยู่2ประการที่ทำให้ฟิลิป ไม่กลับใจเป็นคริสเตียน แม้ว่าได้ฟังคำพยานชีวิตจากผู้ประกาศที่อาจจะถือว่า เก่งที่สุดในโลกคนหนึ่งคืออาจารย์เปาโลก็ตาม เหตุผลแรกที่ฟิลิปไม่กลับใจ อาจจะเป็นเพราะว่าเขากำลังดำเนินชีวิต อยู่ในความบาปบางอย่าง เพราะพระคัมภีร์บอกว่า ดูซิล่าเป็นภรรยา คนที่3ของฟิลิป นั้นแสดงว่าเขานั้นดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปในเรื่องของการล่วงประเวณี ดังนั้นเขาจึงตกใจเมื่ออาจารย์เปาโลได้พูดถึงความบาปของการประพฤติผิดในเรื่องทางเพศ ฟิลิปจึงตกใจกลัวมาก คนตกใจกลัว ในเรื่องใด ก็ มีแนวโน้มว่าเขากำลังทำผิดพลาดหรือมีประสบการณ์ในเรื่องนั้นอยู่ ฟิลิปรู้ว่าถ้าเขามา เป็นคริสเตียน เขาอาจจะไม่สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปล่วงประเวณีอีกต่อไปนี่อาจจะเป็นสาเหตุ ที่ทำให้ฟิลิปไม่อยากที่จะกลับใจใหม่แม้ว่าจะนั่งฟังเปาโลเป็นพยานมาเป็นเวลายาวนานถึง2ปี พี่น้องครับ บางคนที่เราเป็นพยาน มาแล้วหลายครั้งแต่ยังไม่ตัดสินใจเชื่อ เป็นไปได้ไหมครับว่าเขากำลังดำเนินชีวิต อยู่ในความบาปบางอย่าง และเขาคิดว่าถ้าเขามาเชื่อพระเจ้า เขาจะต้องเลิก ทำบาปอย่างนั้น แต่เนื่องจากเขาเลิกไม่ได้ หรืออีกเหตุผลหนึ่งคือ ไม่อยากเลิก เขาจึงไม่ยอมเชื่อ ดังนั้นเราจะต้องหาสาเหตุ ให้พบเพื่อเราจะแก้ปัญหาให้ได้ว่าทำไมเมื่อเราเป็นพยานแล้วเขายังไม่เชื่อพระเจ้า มีคนประเภทนี้ด้วยนะครับ เราเคยมีประสบการณ์เราไปประกาศที่หมู่บ้านหนึ่ง นะครับคนหลายคนได้มาเชื่อพระเจ้าเกิดโบสถ์ขึ้นที่หมู่บ้านแห่งนั้น แต่ก็ยังมีคนอีกหลายคนที่ไม่มาเชื่อในพระเจ้า เมื่อเราถามว่าทำไมเขาถึงไม่มาเชื่อในพระเจ้าขณะที่เพื่อนๆของเขาหลายคนก็มาเชื่อพระเจ้าและชีวิตเปลี่ยนแปลงเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกการใช้ยาเสพติดได้ คำตอบที่เราได้รับกลับมาคือว่าไม่อยากมาเป็นคริสเตียน เพราะเป็นแล้วเดี๋ยวจะ กินเหล้าไม่ได้ กินแล้วเดี๋ยวจะสูบบุหรี่ไม่ได้ กินแล้วเดี๋ยวจะซื้อหวยไม่ได้เหมือนเพื่อนๆของเขาหลายคนที่เมื่อมาเป็นคริสเตียนแล้ว ไม่ทำสิ่งเหล่านั้นแล้วอีกต่อไปนั่นก็เป็นเหตุผลที่คนไม่ยอมกลับใจเพราะเขาไม่อยากที่จะเลิกจากการดำเนินชีวิตในความบาปดังนั้นเราประกาศพระกิตติคุณกับเขาหลายครั้งแล้วเขาก็ยังไม่กลับใจเพราะเขาไม่อยากจะเลิกเพราะเขารู้ว่าถ้าเขาเป็นคริสเตียนแล้วเขาจะดำเนินชีวิตอย่างนั้นต่อไปไม่ได้ นี่ก็เป็น เหตุผลที่ข้อหนึ่งที่ทำให้ฟิลิปนั้นไม่ยอมกลับใจ เหตุผลข้อที่สองอาจจะเป็นไปได้เพราะความโลภ พระคัมภีร์บอกว่าเขาเรียก เปาโลมาคุยบ่อยๆแต่ไม่ใช่เพราะเขาสนใจในเรื่องพระเจ้าจริงๆแต่เขาหวังที่จะได้รับสินบนจาก เปาโล นะครับฟิลิปมีวาระซ่อนเร้นไม่โปร่งใสนะครับในข้อที่26ได้พูดอย่างชัดเจน อีกนัยหนึ่งเฟลิกซ์ หวังในใจว่าเปาโลจะให้เงินสินบนแก่ท่านเพื่อท่านจะได้ปล่อยเปาโลเหตุฉะนั้นท่านจึงเรียกเปาโลมาสนทนากันบ่อยๆเฟลิกซ์ ต้องการผลประโยชน์จากเปาโลดังนั้นการที่เขาคุยกับเปาโลบ่อยๆนั้นอาจจะไม่ใช่เขาสนใจในพระกิตติคุณในข่าวประเสริฐที่เปาโลพยายามประกาศแต่เขากำลังสนใจว่าเมื่อไหร่เปาโลจะให้สินบนแก่เขา ดังนั้น บางคนที่เราคุยเรื่องพระเจ้าให้ฟังบ่อยๆหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่ตัดสินใจเชื่อ นอกจากเหตุผลประการที่หนึ่งว่าเขาอาจจะดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปบางอย่างและไม่อยากจะเลิกเพราะรู้ว่าถ้าเป็นคริสเตียนแล้วจะไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้อีกต่อไปรู้สึกเสียดายที่ต้องเลิกทำความบาปนั่นก็เป็นเหตุผลที่หนึ่งส่วนเหตุผลข้อที่สองคือเขาอาจจะต้องการประโยชน์บางอย่างจากเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ช่วยเหลือในเรื่องการเงิน หรือไม่ว่าจะอยากที่จะมาทำ ธุรกิจกับเรานะครับธุรกิจขายตรงต่างๆนะครับก็เห็นว่าเราเป็นคริสเตียนเรามีสมาชิกเรามีเพื่อนๆในโบสถ์เยอะดังนั้นถ้าได้เรามาเป็นดาวไลน์ของเขาก็คงจะทำให้ธุรกิจของเขาไปได้ดี อย่างมากก็เลยมาใช้เวลากับเราบ่อยๆอาจจะทำทีเป็นสนใจเรื่องราวของพระเจ้าเรื่องราวของคริสเตียนแต่จริงๆแล้วตั้งใจอยากที่จะให้เราเป็นสมาชิกของขายตรงของเขาเป็นดาวไลน์ของเขาเพื่อจะทำธุรกิจให้แก่เขาก็นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่คนเหล่านี้ไม่ได้เชื่อเพราะเขาไม่ได้แสวงหาความจริง ของพระเจ้าจริงๆเข้ามาเพื่อต้องการผลประโยชน์บางอย่างของเรา ดังนั้นบทเรียนที่เราได้จากชีวิตของเฟลิกซ์ก็คือเราจะต้อง ตรวจสอบแรงจูงใจเบื้องหลังของคนที่เราเป็นพยานอยู่นะครับว่าเขามาแสวงหาพระเจ้าจริงๆหรือเขามาแสวงหาผลประโยชน์อย่างอื่นหรือเขากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปบางอย่างและไม่อยากจะเลิกทำความบาปจึงไม่มาเชื่อพระเจ้าเราก็ต้องหาสาเหตุให้เจอเพื่อเราจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ อีกอันหนึ่งที่เราควรจะเรียนรู้ก็คือนะครับในกรณีของเปาโลนี่เป็นข้อยกเว้นเนื่องจากเขาติดคุกอยู่แล้วเฟลิกซ์มาขอคุยกับเขาเขาก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในกรณีของเราเราจะต้องระมัดระวัง เราจะต้องเป็นผู้อารักขาเวลาที่ดีของพระเจ้าถ้าเราประกาศข่าวประเสริฐกับคนคนหนึ่ง หลายครั้ง เป็นระยะเวลายาวนานแต่เขายังไม่เชื่อ ก็ขอให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าดีๆว่าเราควรที่จะไปประกาศข่าวประเสริฐกับคนอื่นที่ตอบสนองง่ายกว่าหรือไม่มีคนคนหนึ่งได้พูดไว้ว่าเป็นการไม่ยุติธรรมที่เราจะประกาศข่าวประเสริฐหลายครั้งกับคน บางคนในขณะที่ในประเทศนี้ยังมีคนหลายคนที่ไม่มีโอกาสแม้แต่สักครั้งเดียวที่จะได้ยินข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้นดังนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้อารักขาเวลาที่ดีนะครับบางทีถ้าคนบางคนที่เขาไม่ได้ตอบสนองนะครับเราก็อาจจะต้องไปเหมือนเปาโลกับบานาบัสบางครั้งก็สะบัดผงคลีดินออกจากเมืองที่ไม่ตอบสนองเพื่อไปยังเมืองที่ตอบสนองดีกว่าเช่นเดียวกันครับถ้าคนคนนี้เขายังไม่ตอบสนองเขายังไม่พร้อมข้าวยังไม่สุกข้าวยังเขียวอยู่เราก็ไม่ควรเสียเวลากับเขามากเกินไปเราควรจะ ไปใช้เวลากับข้าวที่สุกแล้วกับคนที่พร้อมแล้วที่จะตอบสนองต่อพระคำของพระเจ้าอันนี้ก็น่าจะพิจารณาน่าจะอธิษฐานดูเพื่อทำให้การใช้เวลาของเรานั้นมีประโยชน์สูงสุดเอเมนไหมครับหวังว่าพี่น้องจะได้รับประโยชน์จากการที่ได้อ่านพระคัมภีร์กิจการบทที่ 24 ในวันนี้นะครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ให้เรามีสติปัญญาให้เราเห็นท่าทีของคนที่เรากำลังประกาศเป็นพยานอยู่ว่าเขาอาจจะยังไม่เชื่อเพราะเหตุผลที่เขากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปหรือเพราะเขาต้องการผลประโยชน์จากเราบางอย่างและขอพระเจ้าช่วยเหลือให้เราใช้สติปัญญาในการใช้เวลาประกาศข่าวประเสริฐกับคนที่ตอบสนอง มากกว่ากับคนที่ไม่ตอบสนองขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ให้เราอธิษฐานเผื่อคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยพระคัมภีร์บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บและเมื่อเราสั่งโรคภัยไข้เจ็บก็จะหายและเมื่อเราสั่งแล้วให้เราแสดงการกระทำด้วยความเชื่อออกมาคือทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อน พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วเอามือวางตรงที่ท่านเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บบัดนี้เราสั่งให้อาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นในร่างกายของคนทุกคนที่กำลังฟังมานาจารย์ใหญ่ไม่ว่าเขาอยู่ที่ใดก็ตามเพราะว่าสิทธิอำนาจไม่ขึ้นอยู่กับระยะทางขอรักษาให้หายเป็นปกติถ้าความเจ็บปวดนั้นมาจากอุบัติเหตุต่างๆในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอโปรดแตะต้องให้อาการเจ็บปวดนั้นจงหายไปเช่นเดียวกันสรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ลองขยับซ้ายขยับขวาหรือทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อน นะครับ พระเจ้าจะทรงรักษาท่านถ้ายังไม่หายในครั้งแรกอธิษฐานต่อเป็นครั้งที่2เป็นครั้งที่3จนกว่าท่านจะมีความเชื่อที่เพียงพอ อาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องซึ่งกำลังเดินทางไปทำงานขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องซึ่งกำลังทำงานอยู่ที่บริษัทของท่านและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องซึ่งกำลังหางานใหม่ หรือตกงานอยู่ขอให้ท่านได้งานที่ดีที่งานที่เหมาะสมงานที่มีรายได้อย่างเพียงพอในการจะดูแลชีวิตของท่านเองและดูแลครอบครัวของท่านผมรู้ว่าในช่วงนี้เราต้องรับภาระที่หนักเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยหลังยุคโควิดนี้แต่ขอให้เรามีความเชื่อและขอให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าจะอยู่กับเราพระองค์จะทรงเคียงข้างเราและอวยพรเรา เห็นไหมครับ ขอให้มีความหวังนะครับพระเจ้าอวยพรนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ในรายการมานาจานใหญ่สวัสดีครับ